สวัสดีค่ะพี่น้อง งามบ่พี่น้อง อันนี้เขาเจ้าเป็นไพรเวทจ้ะ นี่พี่น้อง ไพรเวท พาพี่น้องไปเบิ่งกันต่อจ้ะ ช่วงนี้คนหลาย คนหลายจ้ะช่วงนี้ พี่น้องเป็นจั่งใดน้อ วันหยุดพักผ่อน พากันเฮ็ดหยังน้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ มาเที่ยว มาเที่ยว มาเที่ยวเดนมาร์กเด้อค่ะพี่น้อง เป็นเมืองน้อยๆจ้ะพี่น้อง น้องเบิ่งทาง พี่น้องสังเกตเบิ่งเดนมาร์กบ่ว่าสี เพิ่นสิเฮ็ด งามบ่พี่น้อง อันนี้เขาเจ้าเป็นไพรเวทจ้ะ นี่พี่น้อง ไพรเวท พาพี่น้องไปเบิ่งกันต่อจ้ะ เบิ่งแหน่ รสชาติเป็น พี่น้องเห็นบ่ งามบ่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นเมืองน้อยๆเนาะค่ะเนาะ งามบ่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง เป็นเมืองน้อยๆค่ะ ออกพักผ่อนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งามดีจ้ะพี่น้อง มันทอดกับปลา อาหารเที่ยง Kan du spise? Det er salt. เขาเจ้ากินปลา ผักดีดีค่ะ คนหลายหลาย เด้อ ก็เกี่ยวไม้ออสแลด
Bare salt.
กินบ่เบิด พ่อใหญ่ต้องกิน
Rolig nu.
ให้พ่อใหญ่กินซอย จานบักใหญ่นี่พี่น้อง ไผสิกินเบิด โอ้ย มีผักชีนำน้อง ผักชี บ้านเราก็อ่อมใส่ปลาอยู่เนี่ยมากินกับปลา Skal vi det fish?
Nej, jeg har fisk her.
บอกว่าพ่อใหญ่ปลาพ่อใหญ่บอกว่าบ่ บีบบักนาวหวดน้อง มันพาเฮ็ดเนาะ